ไปกันที่ชุดคอนเซ็ปต์ที่ฉันอยากจะเรียนรู้กับมันมากๆ นางอยู่ตรงไหนจ๊ะ
นี่ค่ะ
แต่จริงๆ ชุดคอนเซ็ปต์ศิลปินจะไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ด้วยความที่ว่าค่ายเขาเป็นคนออกค่าทำแล้วก็ทำ
อ๋อฉันเข้าใจ
ก็เลยจะเก็บเผื่อแบบวันหนึ่งเขาเอามาประมูลหรืออะไรแบบนี้แต่แม่หวายบอกมันต้องกลับมาอยู่กับคุณแม่แม่บอกอันนี้คือชุด
อ๋อ ฉัน เออ อุ้ย
ชมคะชมคะชมคะใจเดี๋ยวสะบัดเดี๋ยวสะบัดเดี๋ยวสะบัดให้ นี่มีนกหวีดกระทั่งนกหวีดยังมี
นี่คือ นกหวีดแบบ นกหวีดเลี่ยมเพชร
ใช่
ซึ่งมีความเป็นเหลืองๆบริเวณตรงที่น้ำลาย
ใช่ใช่
น้ำลายหวาย
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอันนี้หมวกค่ะก็คือเป็นชุดคอนเซปต์ในวันนั้นเลย
เออ ฉันช่วยถืออันนี้ ถ้าสมมติวันหนึ่งเธอมีลูกมีหลานนะนี่แม่เราเป็นนักร้องจ้ะขัดใจกับมิกาเซ่จ้ะรู้จักเปล่าอันนี้คือแบบเป็นแจ็คเก็ต
นี่เป็นเสื้อยอมให้จับนะ
เอายังไม่จับนะเนี่ย
ก็จะเป็นเพลงยอมไม่จับนะยอมไม่จับนะ กางเกงนะคะที่หลายๆคนคิดว่าทำไมหวายต้องใส่โป๊แบบนี้เขาเย็บบ็อกเซอร์ไว้ในกางเกงจ้า
อ๋อมันเป็นแฟชั่
มันเป็นแฟชั่นทุกคนคิดว่าหนูใส่กางเกงแล้วเหมือนแบบว่าทำไมต้องโชว์กางเกงในวะเขาเย็บมาให้เราแล้วทุกคนเข้าใจไหมแต่ว่าตอนนั้นคือแบบปังมากเลยคือรู้สึกว่าชุดเนี้ยเป็นตัวเราที่สุดแต่โดนด่าเยอะที่สุดงงอ่ะคืออะไรวะรองเท้าก็เก็บ
น กางเกงในโพ เธอเก็บยันรองเท้า
ใช่ ชุดคอนเซ็ปต์เมื่อกี้ก็มีรองเท้านะแต่อยู่ข้างล่างเก็บทุกอย่างรองเท้าก็เก็บอันนี้รองเท้า
หรอ
original เลยนะคะของยอมให้จับนะมีอีกอันนี้ก็คือหลายคนอ่ะอยากดูชุดนี้มานานแล้วก็คือเป็นชุด
ยินดีค่ะ
ภาวะโลกลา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  love you นี่รู้จักเพลงนี้
ฉันรู้จักแล้วมันเริ่มมันเริ่มเข้ามาในวัยชละมันเริ่มเข้ามาในวัยชละ
นี่นี่ก็คือเป็นเพลงของชุดคอนเซ็ปต์ Seven Days นะคะ
อ่ะทำไมมันเหมือนกันล่ะเธอ เธอเธอสเปรย์ไว้เหรอ
อ่ะ มันต้องมีการทำชุดใหม่เพราะว่าเราน้ำหนักขึ้น
มันกินอร่อยอ่ะ
ก็ไป แต่แบบมันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอทำไมต้องขึ้นมาเยอะขนาดนี้ด้วยอ่ะ
เอาอันนี้ก็ไม่รู้เนี่ย
โกรธ โกรธตัวเองมากเลยอ่ะ
อันนั้นคือรองเท้าหรือเปล่าจ๊ะ
อุ๊ย อุ๊ยอันนี้ลืมไปเลยลืมไปเลย
เออเออนี่มานี่มานี่มันนี่มันนี่มาทางนี้ค่ะ
นี่ทุกคนกำไลเน่า
ฮะ
กำไลใช่ทุกคนต้องใส่กำไลอันแสนหนักแบบนี้มีตุ๊กตากันคนละคนแล้วก็ต้องเต้นแบบนี้เหวี่ยงกันไปมาให้มันมีแบบดูมีลูกเล่นนิดนึงอะไรแบบเนี้ย
วันจันทร์สีเหลืองวันอังคารสีชมพูเหรอ
ใช่
หรอ เออมันก็เก๋ๆนะ น้องดูหลับอ่ะน้องดูไม่ตื่นมาคุยหรอ
ใช่น้องบอกว่าน้องไม่ไหวแล้วน้องเหนื่อย
น้องบอย ต้องการมาพักผ่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่าดูคอนเทนต์อื่นๆของ One Playground นะคะได้ตรงนี้เลยค่ะ